และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกันแฟรงค์แฟรง
แน่นอนครับ เรามาย้ำกันที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าถ้าเลือกได้คุณอยากมีเพื่อนแบบใดนะครับพิมพ์
จ้ะ
เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ กดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆครับ
และคำถามจากรางวัลจากผู้สูงของเราครับถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงหยดน้ำตาของ VieTrio featuring เป๊กผลิตโชค ในภาชนะซับน้ำตามีข้อความเขียนคำว่าอะไรระหว่าง เอฟ เอฟ หนึ่ง หยดน้ำตาและ เอฟ เอฟ สอง พอกันทีส่วนคำตอบคุณไปได้ที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ชิงเสื้อทีเชิ้ตจาก Ads Channel หนึ่งรางวัลครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับ friend ท่านที่สองนะครับที่มากับซิงเกิลช้ำๆในอัลบั้ม VieTrio and Friends นะครับในรูปแบบของเครื่องมือวัดใจ เอ นเร
สวัสดีครับพี่เอ
น สวัสดีครับ่
นี
เอนรินทร์นะครับผมกับผลงานซึ่งก่อนอัปเดตเรื่องผลงานละครเวทีก่อน
อ่าฮะกินรีสีรุ้งครับผม
ล่าสุดกินนารีสีลุง นะครับผมเป็นยังไงบ้างเล่นไปกี่รอบนะกินนารีสีลุง
ยี่สิบเจ็ดรอบครับ
ยี่สิบเจ็ดรอบนะ
ราคาชโอโฟ
ครับผม
ลาคาโชโฟ
ราคาชัวโฟ
ราชาโชโฟ
โอ้
อ่า อ่า
เลิศมากอะไรมาก
พูดให้มัน เงินรถมากเลยมาก
นะ
คราวที่แล้วที่ร้องเพลงเพลงแรกในชีวิตของเอเป็นเพลงประกอบละคร
ของผมคือใช่ครับ
อือหือยังรัก
ยังรักยังเจ็บยังรอประกอบละครโรงแรมผีครับผม
อือหือ
ครับผมอืม
อือหืออือหือแล้วการร้องเพลงในละครเวทีกับร้องเพลงแบบปกติมันต่างกันยังไง
ต่างครับเพราะว่าร้องเพลงประกอบละครมันจะมันจะออกเป็นแบบว่ามันจะดูไทยๆดูเก่าๆดูแบบมันวิธีการร้องไม่เหมือนกันกับป๊อปฮะ
อืมอืมอืม
อ่ะ อันนี้มันจะป๊อปกว่าครับ
อืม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 
แล้วสำเนียงวิธีการร้องมันต้องใช้ลมใช้วิธีการหายใจไม่เหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อใช้วิธีการคนละอย่างกัน
มันต่างใช่คนละอย่างกัน
เกี่ยวด้วยไหมกับว่าละครมันมีเรื่องราวอะไรอยู่แล้วแล้วเราต้อง
อ๋อใช่ครับเพราะมันตีความลึกมากไม่ได้ครับพี่ถ้าเป็นป๊อปนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คือเพราะว่าคนฟังเขาอยากฟังสบายๆที่ฟังหลายๆรอบเพราะต้องซื้อเราไปฟังนะฮะกดฟังบ่อยใช่ไหมเออแต่ละครเวทีคือเขาต้องการทั้งอารมณ์ต้องการทั้งเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเพราะ
อืม อ่าฮะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปร้องแบบอย่างนั้นเขาคงเครียดเงี้ย
อืม เออเออเปิดเขาเปิดรอบที่สองก็
เออผมก็คิดว่า
มีแทง
เออ
เจ็บเหลือเกินอย่างนี้นะ
เออ
แล้วพอมา
โอเค
พอมาเพลงนี้ซิงเกิลนี้ได้เอาสองอย่างความเป็นเพลงละครกับความเป็นเพลงป๊อปมาเจอกันบ้างไหม
ครับผม อ๋อต้องมาเจอพี่เพราะว่า
อืม
เออผมติดละครเวทีใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
จะจะให้มาแปลเป็นป๊อปไปเลยเงี้ยมันต้องใช้เวลาครับแต่ว่าบังเอิญว่าเพลงนี้ที่เขาแต่งมาคือเขาแต่งมาเพื่อใช้
อ่าฮะ
พี่บอยอยากให้มีความเป็นละครเวทีอยู่นิดนึง
อืม
แล้วก็เป็นป๊อปอยู่ผสมกันซึ่งมันยากตรงเนี้ยครับ
อืม อืม
ทำให้
อืม
อืม
สองอย่างมาอยู่ตรงกลางแล้วมันแบบร้องเสียงสูงแต่ไม่ล้นไปละครเวทีแต่ก็ยังเป็นป๊อปอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมันมันก็ยากอยู่
อืม อืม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 
เออนะครับกับซิงเกิลนี้
อืม
ครับผม
เครื่องมือวัดใจเอ๊ะเครื่องมือวัดใจนี่ถ้าให้ผมนึกภาพก็อาจจะแบบว่าเป็นเครื่องมือในรายการลี้ลับไปตรวจจับของจับผีอะไรป่ะครับ
เออไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือใส่
<laughs> มันคืออะไรไอ้เครื่อง
อ๋อ
อันนั้นของพี่ป๋องกับพลเขาอย่าไปแย่งเขาเล่น
เอาเหรอ
เออใส่ผลไม้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพี่เสร็จแล้วใส่สตรอเบอรี่ก่อน
เออ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ตามด้วยกล้วย
อ่าฮะ
แล้วพี่อยากเติมอะไรเติมเติมน้ำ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 หวานนะเออแล้วพี่ก็กดปั่น
อ่าฮะ โอเค
เครื่องมือใช่
นั่นมันเครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบแยกกาก
โอ้ย
เออ
เครื่องมือวัดใจคืออะไรคุณเอ
เออเออ
ก็คือเราเป็นเครื่องมือที่คอยวัดใจแฟนเราที่เขาเลิกไปแล้วครับ แล้วเขาไปเจอแฟนใหม่
อ่าฮะ
เออ
อ่าแล้วเสร็จแล้วเขาก็ทะเลาะกับแฟนใหม่แล้วกลับมาเราก็โอเคเราก็ปลอบใจเขาเสมออะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะ
ก็มีความหวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ
ทีนี้พอหวังพอมีอยู่ครั้งหนึ่งกลับมาอย่างอย่างแบบว่ารุนแรงมาก
อ่า
ก็คิดว่าคงได้อยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ปรากฏว่าอ๋อทำทุกอย่างนี่คือถ่ายรูปลง Facebook ไปโชว์แฟนเก่าให้ดูว่านี่ถ้าฉันกลับอยู่กับแฟนเก่าแล้วเธอจะรู้สึกยังไง
อ่า
เออแล้วเป็นไงในที่สุดโอ้โหขับรถมาปาดหน้าเลยพี่ต่อยเลยเรียบร้อย
อ่าฮะ
เฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะแฟนแฟนแฟนเธอไม่น่าทำเธออย่างนี้นะตบหน้าซะอีกโดนตบ
เออ
ก็คือเฮ้ยแล้วเธอมาต่อยแฟนฉันทำไม
โอ้โห
เออ
สรุปแล้วคือกลายเป็นคนโง่ที่แบบว่าโดนเขาหลอกใช้
เป็นเครื่องมือของ
โอ
เหมือนชีวิตพี่แฟ้รงค์
เขา โอ้โห
คือ แกก็ไม่น่าพูดนะ แกก็ไม่น่าพูดอย่างนี้ เออ
โอ้
เขาจะ
แอคชั่นก็ดูได้ทั่ว
โห
งงไหมเนี่ยผมอธิบายเออ
ประเทศนะเออ
เขาจะงง
ก็คือแบบว่า เอาเราเป็นเครื่องมือไงเอาไว้เช็ค
เอาเพลงเครื่องมือ
rate ไงเอาไว้เช็ค
เช็คเลท
rate ว่าแฟนเก่าจะหึงแฟนแฟนเก่าจะหึงไหมล่ะไง
อ่า ถูก
ตบล้างน้ำไม่ดีไหม
โอ้โห
เออพี่เปล่พี่เปล่
พี่พี่เป้พี่เป้
แหม
เดี๋ยวผมจะไปบอกพี่พี่เป้อะ
พี่เป้ พี่เป้พี่เป้
พี่เป้วงวีทรีโด โอเค
คุณทวีเนี่ยแหละคุณทวีเนี่ยฮะแต่งเพลงนี้เองด้วย
อ๋อโอเค ใช่ครับ
อ่าฮะตอนนี้อัดเสียงเขาได้มากดดันเราไหมฮะ
เออ
ครั้งเดียวครับคือคือแค่ <laughs> ไม่
เขามากดดันครั้งเดียว
ไม่ได้กดดันพี่คือแค่ครั้งสุดท้ายเขาอยากให้แบบว่าเออตอนจบขอเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งสามคนเขาบอกว่าเขานั่งแต่งเพลงนี้ในห้องกับพี่หมูมูซู
อ๋อ อืม อ่าฮะ
แล้วพอแต่งเสร็จก็ฟังแล้วเขาก็นิ่งแล้วเขาก็ซึม
อืม
เพราะเพลงมันเพราะแล้วก็มันก็เศร้า
อืม อือฮึ
อืม
ตอนที่ยังไม่ได้เอาเนื้อเข้าไปใส่
อืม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 
ครับ
ซึ่งทำให้ผมกดดันเพราะว่าโน้ตมันจะไต่โน้ตอยู่ค่อนข้างสูงตลอดเวลา
อ่า
ซึ่งมันยาก
อืมอืมอืม
โอ้โห
แล้วมันต้องโหผมร้องหกวัน
ครับ
เข้าห้องอัดหลายครั้งมากครับ
อ่าฮะ
นะกว่าจะได้อารมณ์คือพี่หมูเป็นคนละเอียดมากพี่
ครับ
ครบแล้วครับหกแล้วครับพี่
หกวันนี่ก็ร้อย
หกวันวันละหลายๆชั่วโมง
อ๋ออะไรอ๋อนึกว่าวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง
หลายๆวันละหลายๆชั่วโมง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้โหแสดงว่ายากจริงนะยากจริงอะไรจริงนะ
เออ
ยากคือกลับ
เพลงนี้นะ
อืม
คือมีประโยคนี้ร้องไม่ได้พี่คือกลับบ้านเลยแล้วก็พรุ่งนี้มาต้องมาร้องใหม่
ครับ นั่นก็คือ
อืม
ก็คือประโยคท่อนฮุก
ท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกเลยครับ
อืมอืมอืม
อือหือนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วฟังจากดูว่าเขาร้องยากแต่ว่า
เห็นชื่อฉันการันตีด้วยรางวัลมาเนี่ย
อืม ครับผม
ก็ไม่น่าจะยาก
รางวัลเพชรในเพลง
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
อ๋อครับ
โอ้โหได้สาขาไหนมาครับสาขา
ฮะอ่าฮะ
สาขาร้องเพลงไทยสากลชายดีเด่นครับ
อ่าฮะ
ก็ก็ไม่คิดว่าจะได้นะพี่ผมก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
ครับผม
ก็เออเขาเขาบอกว่าได้คืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ร้องร้องเพลงแล้วร้องคำชัดเพราะเล่นละครเวทีมันจะต้องมัน
อืม
อ่า
ต้องชัดคือคนฟังมันต้องแบบตีความได้ครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
เพลงนั้นคือเพลง
ก็เลยว่า ยังรักยังเจ็บยังรอครับ
โอ
อ้
นะฮะ
ืมรู้สึกยังไงบ้าง
โหดีใจมากครับพี่ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสคือแค่เข้ามาร้องเพลงเนี่ยที่พี่บอยให้โอกาสผมได้ถือว่าเยอะแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วมาได้รางวัลในช่วงเวลาที่ผมเพิ่งเริ่มต้นอีก
อือ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้มันก็รู้สึกเหมือนเป็นอะไรเป็นของขวัญเป็นชิ้นพิเศษให้กับพ่อแม่อะไรเงี้ยครับ
หือ ครับผม
อืมอืมตอนนี้คุณพ่อแม่ก็เอาไปขายละอร่อยขายละเรียบร้อย
เอ้ผมว่าพี่ฮะ
เออ เออ
เขาบอกว่าเพลงนี้ที่บอกว่ายากนั้นคือด้วยความที่ลูกเอื้อนลูกเอ่ย
ทำไม
พยางค์เดียวเนี่ย สามโน้ตเข้าไปแล้ว
จริงมั้ย
พยางค์เดียวเนี่ยสามโน้ต
สามโน้ต
ไม่เข้าใจอ่ะ
โน้ต
เขาไม่เข้าใจอ่ะ
โอเค พยางค์เดียวสามโน้ต
มีสามโน้ต
อยากให้สาธิตให้ดู
อ๋อ
โอเค
หน่อย
นึกว่าฉันพูดแล้วไม่เข้าใจ
อย่า
ก็พยายามจะพูดแฉะช้าลง
เออ
อ๋อแกอยากให้สาธิตใช่ไหม่
ใช
อ่า
อ๋อ
โอเคครับ
demonstration
เอายังฮะ
สาธิต
โอเค
เชิญ
อ่ะเราพร้อมยัง
พร้อมครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะ
ครับผม
ครับผม
หนึ่งสอง
เอายังครับพี่
สามแล้ว
ผมรู้หรอก แม่
พร้อมนะ
สุดท้ายฉันต้องเป็นฝ่ายที่สูญเสียเหมือนเก่า
เป็น
เมื่อเธอไม่ลืมเรื่องวันเก่าไม่ลืมเขาสักที
โอ้
อ่า ไม่ยากก็
สุดท้ายฉันก็เป็นผิดลูครับ
ถ้าอ่า
โอ้ไอ
เออเออ
ไอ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 คำอะไรนะครับเมื่อกี้
อ๋อเป็นครับสุดท้ายฉันต้องเป็นเป็นเตเดเดเตเดมันแล้วโน้ตมันครึ่งเสียง
เป เออ
แรกๆผมร้องก็เอ้ยตอนแรกฟังคนร้องทุกคนจะรู้สึกว่ามันง่าย
เออ อืม
อ่า
แต่พอเราร้องจริงเฮ้ย มันยาก
อืม
เพราะว่าพี่หมูแกะทีละนิดทีละนิดแล้วให้แยกให้ได้
โอ้โห
อ่าฮะ
แล้วก็ให้เนียนวันนี้ยังไม่เนียนวันที่สามถึงจะเนียน
อ่าฮะโอ้โห
แล้วประมาณแล้วมันแล้วที่สำคัญคือพอเนียนเสร็จเอาลมมาใส่ไม่ได้ก็ต้องร้องใหม่
อื
โอ้โหยาก
มันยากตรงนี้ตอนแรกถ้าถ้าเกิดคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันมันง่ายครับแต่มันไม่ง่ายครับ
ม อืม อ่าฮะอ่าฮะฟังอ่ะง่าย
อืม
ฟังง่าย
ครับ
แต่ร้องไม่ง่าย
แต่ร้องไม่ง่ายครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆเอางี้ไหม เอางี้ไหมมาถึงที่นี้นะเราให้ชมมิวสิกวิดีโอกันดีกว่าดีไหม
ดีสิครับ
ดีครับ
เพราะว่าช่วงหน้านะมีคนมาจ่อคิวรออีกหนึ่งคน
เหรอ
นั่นก็คือดิวเดอะสตาร์นั่นเองเขาจะมากับเพลงของเขา
อ่า วิธีเลิกวิธีลืมใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนายรู้ได้ไงอ่ะ
เออ อ้าวรู้สิดูสคริปต์
เออ <laughs> แล้ววันนี้นะฮะก่อนที่ไปชมมิวสิกวิดีโอเครื่องมือวัดใจนะขอบคุณ
นี่ แต่ว่า ครับผม
ครับผม
เอนรินก่อนดีกว่า
ครับผม
แล้วไปชมมิวสิกวิดีโอของเขานะครับขอบคุณเอนรินคร
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับพูดมาซะขนาดนี้นะครับหลายๆคนคงอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วแหละนะครับเครื่องมือวัดใจจาก
ับ
VieTrio featuring กับเอเนรินถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย